โอเคครับ ก็จะมารีวิวเจ้าตัว ไม่ใช่รีวิว มารีวิวนั่นแหละ เออ <laughs> Red Dot BSA นะครับ ตัวนี้เป็นงานแท้นะครับ แต่ไม่มีกล่องมาให้เนาะ ตัวนี้เป็น Red Dot นะครับ ตัวด้านบนเอาไว้ปรับขึ้นลงนะครับ ตัวด้านซ้าย อ่า ผมดูในกล้อง ดูด้านซ้ายนะครับ จะไว้ปรับซ้ายขวานะครับ ส่วนเป้าเนี่ยจะมีทั้งหมด ตามนี้เลยนะครับ จะเป็นเป้าจุดหนึ่งจุดใหญ่ขึ้นนะเป็นบวกนะครับ อ่า ไม่ใช่บวกนะครับ เป็นสามเหลี่ยมนะผมเรามาเป็นกลมนะครับ มีทั้งหมดสี่เป้านะครับ ให้เราเลือกใช้งานได้เลยเนาะ ตอนนี้ก็ไว้ปรับนะครับ อ่า ไว้ปรับความเข้มของแสงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟนะ อ่ะ ปิดไฟแล้วนะครับ เปิดผมจะเปิดที่ระดับหนึ่งก่อนนะครับผม ถ้าเป็นจุดเห็นไหม เราจะมองไม่ค่อยชัดนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเป้า อ่า เป้าบวกแล้วกันนะครับ เป้ากลม เป้ากลม อ่า มันจะเป็นแสงอ่อนๆนะครับ ก็จะเข้มขึ้นนะครับ ปรับตามระดับ ผมปรับไปที่สิบเอ็ดเลยแล้วกันนะครับ เห็นไหมสิบเอ็ดก็จะสว่างมากนะครับ พอมันสว่างมากปุ๊บมันสะท้อนกับเลนส์ที่มันอยู่ด้านใน แล้วก็ใช้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าแสงมากๆใช้สิบเอ็ดก็ชัดนะครับ ตัวเนี้ยกำลังดีเลยนะครับ อ่ะ แล้วเวลาเราจะเปลี่ยนเราก็คือเปลี่ยนอย่างนี้ได้เลยนะครับ หมุน ตามเราต้องการได้เลย แล้วเวลาจะปิดเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆ จนมาที่ศูนย์นะครับ หรือถ้าใครจะใช้สิบเอ็ดเลยแล้วก็เลื่อนมาแบบนี้ ก็สิบเอ็ดได้เลยนะครับ ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหา ตัวนี้สภาพก็ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่หนักมาก เพราะเลนส์ยังใสอยู่นะครับ ยังไม่มีรอยขีดข่วนก็คือไม่ได้ลงสนามนะครับ ตัวนี้ถ้าลงสนามน่าจะมีเลนส์แตกบ้างแล้วแหละครับ อันนี้รอยมือนะครับ รอยนิ้วรอยนิ้ว เดี๋ยวผมเช็ดก่อน อ่ะ ก็ใส่แล้วนะครับ แล้วตัวเนี้ยผมวิธีการเปลี่ยนฐานลืมบอก มันก็ขันตรงนี้ออกนะครับ ตัวนี้มีฐานมาให้แล้วนะครับ แล้วผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแถม แถมฐานไปให้เพิ่มอีกหนึ่งก้อนนะครับผม ตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็นงานแท้ใช้งานมาน้อย ไม่น้อยสิก็ประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับ พอมีร่องรอยมาตามการใช้งานนะครับ ก็ถือว่าใหม่ ใหม่มากนะดอทนี้นะครับ ถ้าซื้อมือหนึ่งก็ก็ตัวเป็นพันเหมือนกันนะ ตัวนี้ผมเปิดราคาไว้หน้าคลิปเนาะ ก็ท่านใดสนใจก็ทักได้นะของท่านที่เพจบีบีกันเชิงเซาและ bkairsoft นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ